สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็น ที่เอามาโชว์ตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับออนซอนนะครับเป็นมะม่วงเล็กๆที่รสชาติดีมากนะครับ จาก ที่ปีนี้ได้ส่งให้พี่ๆหลายท่านได้ชมได้เขาเรียกว่าได้ชิมกันก็เขาว่ารสชาติดีแล้วก็อร่อยด้วยนะครับน้องๆน้ำดอกไม้เขาว่างั้นนะอันนี้คือเป็นพี่ที่ส่งไปให้ชิมแล้วนะครับเขาก็เอามาเล่าให้ผมฟังนะครับ วันนี้ที่เห็นผมมายืนอยู่มะม่วงที่กำลังจะเก็บผลผลิตเขาเรียกว่ามะม่วงกำลังจะวายนะครับเดี๋ยวผมขอวางมะม่วงก่อน ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับสมาชิกที่ถามกันมาว่า เราจะตัดแต่ง กิ่งมะม่วงนะครับช่วงไหนนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับคือในการตัดแต่งกิ่งมะม่วงมีสองอย่างคือมะม่วงที่ติดลูกนะครับแล้วจะต้องทำการตัดแต่งหรือ บังคับไม่ให้เขาสูงจนเกินไป ซึ่ง มันจะมีตัวแปรก็คือลูกที่ติดอยู่นะครับถ้ามันยังเก็บผลไม่หมดก็ยังตัดแต่งไม่ได้นะครับกับต้นมะม่วงที่แบบ ไม่ได้ติดผลสามารถตัดแต่งได้เลยนะครับก็ให้ทำการตัดแต่งซึ่งจะมีสองอันผมจะแบ่งออกไปสองอันเพื่อที่เอามาอธิบายแยกนะครับคือกรณีที่มีผลติดอยู่นะครับ เราจะทำการตัดแต่งก็ต่อเมื่อนะครับเราเก็บผลผลิตจนผลสุดท้ายนะครับแล้วก็ จะทำการตัดแต่ง กิ่งมะม่วงออกไปเพื่อ เอากิ่งที่แก่กิ่งที่ งอลงมานะครับไม่ชูดขึ้นไปข้างบนหมายถึงว่ามันมันมันมีกิ่งที่มันไม่รับแสงแล้วก็เอากิ่งพวกนั้นออกแล้วก็เอากิ่งที่มันเป็นกิ่งกระโดงเก็บไว้กิ่งแขนงต่างๆตัดแต่งทำความสะอาดเพื่อให้แสงนะครับมันส่องลงถึงต้นเพื่อที่จะไปทำการเขาเรียกว่าเมื่อแสงแดดมีความร้อนมาแล้ว การสะสมความชื้นที่ตัวต้นนะครับ มันไม่ล่มจนเกินไปไม่ชื้นจนเกินไปมันก็จะไม่มีเชื้อเขาเรียกว่าเชื้อราเกิดที่ ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็จะไปส่งผลให้เกิด โรคพวกเปลือกแตกยางไหลอะไรพวกนี้นะครับ เมื่อถูกแดดก็จะไม่เกิดโรคพวกนี้นะครับจะต้องมีการตัดแต่งนั่นคือทำไมถึงจะต้องตัดแต่งต้นมะม่วงนะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาลงลึกว่า จะตัดแต่งมะม่วงช่วงไหนเนี่ยคือมันตอบไม่ได้ว่าจะตัดแต่งช่วงเดือนไหน แต่การตัดแต่งที่เหมาะสมก็คือเป็นช่วงที่ปลายเดือนเมษา แต่ไม่เกินปลายเดือนพฤษภาเพราะช่วงนี้ถ้าเราตัดแต่งไวนะครับกิ่งออกไว ยอดออกไวแก่ไวหมายถึงว่ายอดแก่เขาแก่ไว การสะสมอาหารเพียงพอปีนี้เราจะติดผลมะม่วงได้แต่ถ้ายอดออกมาแล้วแก่ไม่ทันนะครับ ยอดสะสมอาหารไม่พอนะครับก็จะไม่สามารถที่จะติดผลได้ในปีนี้อันนี้คือสองอย่างเอาแบบชนิดที่เห็นกันตรงนี้ก็คือ เรายังเห็นว่าเนี่ยมันยังมีลูกอยู่แต่ว่าผลเนี่ยก็เริ่มทยอยแก่อันนี้อย่างที่เห็นนี่คือแก่แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปบ่ม เมื่อเราตัดแต่งไปเสร็จแล้วนะครับ ไอ้พวกกิ่งพวกนี้ที่มันเคยงอพวกนี้เราตัดออกไปหมดมันก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่พอแตกกิ่งออกมาใหม่ปุ๊บ นะครับระยะเวลาจากการแตกกิ่งเนี่ยก็นับไปเลยสามเดือนซึ่งช่วงนี้พอเราตัดแต่งไปปั๊บเรา กระหน่ำในเรื่องของการบำรุงเต็มที่ โดยการที่เราจะต้องใส่เช่นปุ๋ยคอกที่เอาไปหมักแล้วหรือปุ๋ยคอกที่ใส่กระสอบวางทิ้งไว้อย่างน้อยสามเดือนนะครับก็เอามาใส่อย่างต้นไซส์ที่เห็นด้านหลังของผมเนี่ยก็ใส่ไปเลยต้นละหนึ่งกระสอบปุ๋ยห่างจากโคนหนึ่งเมตรเพราะว่า ปุ๋ยคอก ต้องใช้ปริมาณมากแต่ได้ธาตุค่อนข้างจะน้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเอง นะครับแล้วเราจะต้องให้ธาตุเสริมเพื่อที่จะให้ต้นมะม่วงนะครับสมบูรณ์เพียงพอต่อการที่เขาจะบำรุงต้นนะครับก็คือต้องให้เป็น สูตรเสมอไปในช่วงที่ เราตัดแต่งช่วงแรกนะครับบำรุงทุกส่วนเลย เอ็น พี เค นะครับ พอเราใส่ เอ็น พี เค ไปก็คือสิบห้า สามตัวนะครับหรือสิบหก สามตัวเนี่ย เราให้สองสูตรนี้สูตรใดสูตรหนึ่งถ้าในพื้นที่มีขายก็สามารถที่จะให้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ พอเราให้ไปนะครับช่วง เดือนต่อมานะครับเราก็ ปรับนะครับเพื่อที่จะบำรุงยอดให้เขาเข้มขึ้นโดยการใส่เป็นยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดเดือนที่สองนะครับ ไล่ไล่ไล่ไปจนอมองนะครับที่เราให้เขาทุกๆเดือนเนี่ยเราจะบำรุงไปเรื่อยๆจน สิงหาแล้วก็หยุดนะครับพอสิงหาเข้ากันยานะครับ ช่วงนั้นมันจะเริ่มจะปลายฝนแล้วก็จะเข้าสู่เรื่องของการบำรุงในเรื่องของการที่ทำให้ต้นสะสมต่อเขาเรียกว่าตาดอกนะครับเราก็จะปรับปุ๋ยเป็นแปด ยี่สี่ ยี่สี่เหมือนสูตรที่ผมเคยพาทำอันนั้นคือการหลังจากที่ตัดแต่งไปแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นต้นที่ ติดลูกอยู่แบบนี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะตอบ สำหรับสมาชิกที่ถามมาได้ว่า มันสามารถตัดแต่งได้เดือนไหนแต่ถ้ามันไม่มีลูกตัดแต่งได้เลยครับช่วงปลายเมษาหรือกลางเมษาหลังสงกรานต์มาเนี่ยตัดแต่งได้เลยแล้วครับแล้วก็บำรุงสูตรตามที่ผมบอกนะครับก็คือสองข้อเนาะกรณีต้นมีลูกอยู่กับกรณีต้นไม่ได้ติดลูกก็ ถ้ากรณีต้นมีลูกก็คือรอลูกหมดนะครับรอลูกหมดเก็บลูกหมดเสร็จปุ๊บ ทำการดูกิ่งที่กิ่งไหนที่มันโน้มลงเราก็ตัดปลายยอดมันทิ้งแบบนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงที่อ่ากิ่งเขาเรียกว่า ปลายเกสรนะครับมันจะมีปลายยอดสุดนะครับแล้วก็ตัดช่วงปลายยอดที่สองนะครับเพื่อที่ จะทำการ ทำให้เขาแตกกิ่งออกมาใหม่เพราะว่าไอ้ตรงเกสรเนี่ยบางอันบางบางสายพันธุ์มันก็จะ หลุดของมันเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะทำการตัดแต่งและบำรุงเราก็ทำการตัด ขั้วมันออกไปนะครับกรณีถ้ามันมีสองฉัตรแบบนี้ก็คือต้องตัดเข้ามาที่ฉัตรที่สองนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นกรณีมีลูกนะครับแล้วกรณีที่มันไม่มีลูกเนี่ยก็สามารถตัดแต่งได้ตามวิธีที่ทางสวนได้เคยแนะนำไปในเรื่องของการตัดแต่งก็เอาวันนี้เอามาตอบคำถามสำหรับสมาชิกที่ถามกันมาว่า มะม่วง ตัดแต่งกิ่งช่วงเดือนไหนนะครับ ก็วันนี้ถือว่าตอบครบทั้งแบบมีลูกและแบบไม่มีลูกแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ